หลังจากที่ลุงเที่ยงมัดห้างเสร็จเมื่อช่วงประมาณสัก4 โมงกว่าๆก็มีเสียงปืนดังระเบิดขึ้นมาไม่ไกลจากจุดที่แกนั่งห้างมากนักเสียงปืนดังขึ้น3 นัดแต่ละนัดห่างกันประมาณ10 นาทีแกเข้าใจว่าคงจะมีพรานที่เจอสัตว์ป่าตามที่ต้องการจึงได้ยิงตั้งแต่ยังไม่ทันจะค่ำเดี๋ยวก็คงจะรีบหามเอาสัตว์ป่าออกไปคงไม่มีปัญหาอะไรกับการนั่งห้างยิงสัตว์ของแกจวบจนความมืดแผ่ลงมาปกคลุมทั่วทั้งผืนป่าเสียงปืนก็ดังขึ้นมาอีก2 นัดทำให้ลุงเที่ยงเริ่มมีอาการหงุดหงิดหากว่าเป็นพรานคนเดียวกันที่ยิงออกไปแล้ว3 นัดเมื่อช่วงก่อนจะค่ำแต่ไม่สามารถที่จะล้มสัตว์ป่าตามที่ต้องการได้ก็คงไม่ใช่พรานที่มีประสบการณ์และฝีมืออะไรมากนักการที่พรานจะล้มสัตว์ป่าสักตัวหนึ่งต้องชั่งใจดูทั้งกระสุนปืนและสัตว์ป่าที่ล่าว่าจะสามารถล้มลงได้เพียงแค่กระสุนนัดเดียวหรือไม่คงไม่ใช่พรานที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันเป็นแน่เพราะว่าในหมู่บ้านล้วนแต่เป็นพรานที่สืบทอดและสอนสั่งกันมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กจนเริ่มโตเป็นหนุ่มก็กลายเป็นพรานที่มีประสบการณ์กันแล้วเรื่องนั้นไม่สำคัญกับลุงเที่ยงสำคัญที่ว่าแกนั่งห้างคืนนี้คงไม่มีสัตว์ป่าหลงเข้ามาให้ยิงเพราะเสียงปืนที่ดังนั้นทำให้สัตว์ป่าหนีหายกันไปหมดหลังจากที่แกคิดอยู่เพียงแค่ครู่เดียวก็มีเสียงปืนดังขึ้นมาอีกลุงเที่ยงได้แต่ถอนหายใจทำได้เพียงแค่ให้กำลังใจของพรานผู้นั้นจะรีบยิงสัตว์ป่าตามที่ต้องการได้ไวๆจะได้มีเวลาให้สัตว์ป่าเข้ามาหากินในระยะกระสุนปืนของแกบ้างแต่จนแล้วจนรอดเสียงปืนก็ดังขึ้นเป็นระยะทุกชั่วโมง ไปจนถึงตี 2ถึงได้เงียบสนิทไปแต่บริเวณป่าที่ลุงเที่ยงนั่งห้างอยู่ก็ไม่มีสัตว์ป่าโผล่เข้ามาให้เห็นแม้แต่ตัวเดียวแม้เสียงปืนจะหายเงียบไปตั้งแต่ตี 2จนตอนนี้เวลาเกือบจะตี 5แล้วก็ยังไม่มีสัตว์ป่ามาให้ล่าแม้แต่ตัวเดียวลุงเที่ยงจึงตัดสินใจเก็บสัมภาระปีนลงจากนั่งห้างท่ามกลางแสงเดือนที่สาดส่องลงมามองให้เห็นเส้นทางได้สะดวกก็มุ่งหน้าเดินเท้าเข้าไปยังโป่งเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลมากนักหมายว่าจะเจอสัตว์ป่าตามที่ต้องการสักตัวหนึ่งจะได้ไม่กลับออกไปจากป่ามือเปล่าๆเมื่อเหยียบย่ำเข้าไปใกล้โป่งก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังอยู่บริเวณนั้นลุงเที่ยงก็แปลกใจว่ามีเสียงใครมาร้องขอความช่วยเหลืออยู่กลางป่าแบบนั้นมืดๆดูท่าไม่ชอบมาพากลซะแล้วลุงเที่ยงจึงต้องระมัดระวังตัวเพิ่มมากขึ้นยิ่งสาวเท้าเข้าไปใกล้โป่งมากเท่าไรเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็ยิ่งดังชัดมากขึ้นจู่ๆก็มีเสียงปืนดังระเบิดขึ้นอีกนัดครั้งนี้ทำให้มีบางอย่างวิ่งฝ่าดงไม้ใกล้เข้ามาทางที่แกอยู่ยังไม่ทันที่ลุงเที่ยงจะหาที่หลบซ่อนตัว จู่ๆร่างนั่นมันก็พุ่งกระโจนพรวดเข้ามาเพียงแค่รู้ว่าเป็นสัตว์ป่าลุงเที่ยงก็สับไกปืนยิงสวนเข้าไปประกายไฟจากปลายกระบอกปืนสว่างจ้าขึ้นจึงได้มองเห็นว่าสิ่งที่พุ่งเข้ามานั่นมันเป็นเสือลายพาดกรเมื่อถูกกระสุนปืนของลุงเที่ยงเข้าไปมันก็หงายหลังพึงพอได้จังหวะลุงเที่ยงก็วิ่งหนีสุดชีวิตเจอต้นไม้สูงก็รีบปีนขึ้นไปอย่างคล่องแคล่วว่องไวเพื่อให้ตนเองรอดพ้นจากคมเขี้ยวของเสือลายพาดกรนั่นไม่เช่นนั้นคงได้กลายเป็นเหยื่อให้กับมันเมื่อแกปีนขึ้นไปอยู่บนที่สูงก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นมาอีกครั้งมันไม่ได้ไกลจากจุดที่ลุงเที่ยงแกอยู่เพราะเสียงปืนที่ดังเมื่อครู่ของพรานผู้นั้นก็ดังสนั่นอยู่ใกล้ๆกันก่อนที่ไอ้ลายพาดกรมันจะพุ่งกระโจนเข้ามาหาแกถึงเข้าใจว่าเสียงปืนที่ดังขึ้นมาเป็นระยะก็คงจะเกิดจากเสือลายพาดกรตัวนี้นั่นเองเมื่อลุงเที่ยงปีนขึ้นไปอยู่บนที่สูงมันก็ยังร้องคำรามวนเวียนจ้องอยู่ด้านล่างวนไปวนมาไม่ยอมไปไหนทั้งที่ตามร่างของมันก็ถูกกระสุนปืนเข้าไปหลายนัดเลือดอาบแดงฉานไปทั้งล่างแต่กระสุนปืนไม่สามารถที่จะฆ่าให้มันตายได้เสียงปืนของพรานที่อยู่ใกล้ๆกันคงน่าจะเป็นปืนแก๊ปที่ไม่สามารถที่จะล้มสัตว์ป่าอย่างเสือได้ง่ายๆมันถึงไม่ได้หวาดกลัวกระสุนปืนของพรานผู้นั้นและกระสุนปืนลูกซองยาวของลุงเที่ยงเมื่อครู่ที่สับไกยิงเข้าใส่ร่างมันด้วยความกระทันหันแม้จะถูกต้นขาของมันอย่างจังแต่ก็ไม่ได้ทำให้มันสิ้นฤทธิ์แถมยังสร้างความเดือดดาลโมโหให้กับมันมากขึ้นลุงเที่ยงหาที่นั่งเหมาะๆได้ก็ยกปืนลูกซองยาวของตนเองยัดกระสุนเข้าใส่ไปในลำกล้องแล้วก็ส่องลงไปที่ร่างของมันสับไกยิงเสียงดังสนั่นหมายจะยิงเจาะกระบาลของมันให้ตายคาที่ด้วยกระสุนเพียงแค่นัดเดียวมันจะได้ไม่กลายเป็นเสือลำบากย้อนกลับมาเป็นอันตรายให้กับตนเองได้อีกพอกระสุนปืนพุ่งออกไปก็ดันเป็นจังหวะเดียวกับที่มันไม่ได้อยู่กับที่กระสุนเลยพาดไปถูกใบหูและต้นคอของมันจนใบหูข้างซ้ายขาดไอ้ลายพาดกรทั้งตกใจและโมโหมันกระโจนพรวดร้องคำรามลั่นจ้องตาเขม็งขึ้นไปหาลุงเที่ยงที่อยู่บนต้นไม้ก่อนที่มันจะตัดสินใจวิ่งกระโจนย้อนกลับไปทางเก่ามีเสียงตะโกนร้องถามมาว่ามันตายหรือยังไอ้เสือลายพาดกรมันตายไปหรือยังลุงเที่ยงแกไม่ได้ตอบอะไรเพราะไอ้ลายพาดกรนั่นมันพุ่งกระโจนกลับไปทางเดิมแล้วเดี๋ยวก็คงจะเห็นเองว่ามันยังไม่ตายเงียบไปครู่ใหญ่ๆก็ไม่มีทั้งเสียงปืนและเสียงคนดังออกมาจากบริเวณนั้นลุงเที่ยงก็คิดว่าไอ้ลายพาดกรนั่นมันคงจะหนีเข้าป่าลึกไปแล้วทำได้เพียงแค่นั่งรอให้ฟ้าสางจะได้รีบกลับออกไปจากป่าสักทีแม้จะไม่ได้สัตว์ป่าตามที่ต้องการก็ช่างมันจนท้องฟ้าเริ่มสางลุงเที่ยงตัดสินใจรีบปีนลงจากนั่งห้างเพื่อจะรีบออกไปจากป่าบริเวณนั้นโดยเร็ว เมื่อเท้าของแกลงไปถึงพื้นก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินเยื้องย่างเข้ามาใกล้ๆลุงเที่ยงก็เข้าใจว่าคงจะเป็นพรานผู้นั้นพอหันไปมองก็ใช่จริงๆร่างของพรานหนุ่มไม่เคยพบเห็นมาก่อนก็ปรากฏตัวขึ้นท่าทางคงจะเป็นพรานที่อยู่หมู่บ้านตีนเขาโน่นพรานหนุ่มเดินถือตรงเข้ามาหาลุงเที่ยงแม้ในชีวิตของลุงเที่ยงจะเป็นพรานมานานไม่เคยเจอเรื่องแปลกประหลาดอาถรรพ์ใดๆทั้งสิ้นแต่ครั้งนี้ด้วยประสบการณ์ของการเป็นพรานล้วนๆพรานหนุ่มที่เดินดิ่งเข้ามาหาแกมีเพียงแค่ย่ามที่สะพายอยู่เป็นพรานแต่กลับไม่เห็นปืนติดตัวมาแม้แต่กระบอกเดียวแถมใบหน้าและร่างกายก็เปื้อนไปด้วยรอยเลือดแดงฉานด้วยประสบการณ์ทำให้รู้ว่านั่นไม่ใช่สถานการณ์ปกติแน่แกหันปลายกระบอกปืนไปทางพรานหนุ่มที่เดินดิ่งเข้ามาแล้วก็สับไกทันทีเสียงปืนระเบิดตูมขึ้นกระสุนปืนกระพุ่งเข้ากลางหน้าอกของพรานหนุ่มจนหงายหลังพึงล้มลงไปกับพื้นก่อนที่จู่ๆพรานหนุ่มจะลุกพรวดขึ้นมาทั้งที่เลือดนั้นแดงฉานไปทั้งล่างกระสุนที่พุ่งเข้ากลางหน้าอกไม่สามารถทำให้พรานหนุ่มตายได้เพียงแค่นัดเดียวเพราะว่าจู่ๆร่างของมันก็กลับกลายเป็นเสือลายพาดกรแหกปากร้องคำรามลั่นดวงตาทะมึงตึงลุงเที่ยงรู้ได้ทันทีว่าจะเกิดอะไรขึ้นร้องตะโกนเสียงดังลั่นว่าเสือสมิงแกหันหลังวิ่งหนีสุดชีวิตไม่มีเวลาแม้แต่จะยัดกระสุนเข้าไปใหม่ไอ้ลายเสือสมิงพุ่งกระโจนตามไปจนทันร่างของลุงเที่ยงมันใช้อุ้งเท้าตะปบจนร่างของแกล้มคว่ำลงไปกับพื้นก่อนที่มันจะฝังคมเขี้ยวเข้าไปที่ลำคอของแกสะบัดกระชากสุดแรงแต่ด้วยพุทธคุณของตะกรุดโทนที่แกคล้องคออยู่คมเขี้ยวของมันไม่สามารถระคายผิวของแกได้แม้ว่ามันจะขย่ำและกระชากสุดแรงเนื้อหนังของแกก็ไม่มีแม้แต่ร่องรอยขีดข่วนใดๆนั่นยิ่งสร้างความโมโหเดือดดาลให้กับไอ้ลายพาดกรมากยิ่งขึ้นมันใช้คมเขี้ยวกระชากร่างของแกเหวี่ยงกระเด็นออกไปอีกทางหนึ่งจนลุงเที่ยงแกรู้สึกเจ็บแปลบไปทั้งร่างไม่รู้ว่ากระดูกกระเดี่ยวส่วนไหนแตกหักบ้างแต่ด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอดแม้ว่าปืนจะกระเด็นหลุดออกจากมือไปแล้วที่เอวของแกก็ยังมีมีดอาคมพกติดตัวมาด้วยทุกครั้งเมื่อเข้ามาในผืนป่าแกไม่มีวิชาอาคมใดๆทั้งสิ้นนอกจากตะกรุดโทนซึ่งเป็นเครื่องรางของขลังและมีดอาคมซึ่งพระธุดงค์ที่ท่านเคยมาปักกลดใกล้กับหมู่บ้านได้มอบเอาไว้ให้เมื่อครั้งที่แกเข้าไปปรนนิบัติแกรีบชักมีดอาคมออกมาจากเอวจังหวะเดียวกันกับที่ไอ้ลายพาดกรเสือสมิงมันพุ่งกระโจนเข้ามาอีกครั้งแกก็หลับหูหลับตาเสียบมีดกระซวกเข้าไปที่ร่างของมันสุดแรงก่อนที่ร่างของแกจะถูกกรงเล็บของมันตบกระเด็นออกไป มีดอาคมปักเข้าที่อกบริเวณหัวใจของมันจนเลือดสดๆแดงฉานพุ่งกระฉูดราวกับก๊อกแตกไอ้ลายเสือสมิงผวาถอยหลังกลูดล่างโซซัสโซเซล้มตึงลงไปกับพื้นดวงตาเบิกค้างชักกระตุกอยู่ราวเกือบ5 นาทีใบหน้าของมันซีดเซียวเหมือนว่าเสียเลือดไปมากก่อนที่ร่างของมันจะเริ่มแน่นิ่งและเงียบสงบไปเข้าใจว่าคงจะตายสนิทลุงเที่ยงรีบยันกายของตนเองลุกขึ้นสำรวจไม่พบว่ามีบาดแผลใดๆแม้แต่รอยขีดข่วนจึงยกมือสาธุลำลึกนึกถึงครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นพระธุดงค์ที่ท่านได้มอบตะกรุดโทนและมีดอาคมเอาไว้ให้ทำให้ตนเองรอดตายมาได้ในครั้งนี้ แกเดินเข้าไปชักเอามีดอาคมออกจากร่างของเสือสมิงแล้วก็เดินไปเก็บย่ามและปืนของตนเองสะพายเดินหนีออกไปจากบริเวณนั้นระหว่างที่เดินออกไปก็บ่นพึมพำไปด้วยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นเสือสมิงตัวเป็นๆมาก่อนได้ยินแต่ปู่ย่าตายายเล่าให้ฟังเท่านั้นเมื่อนึกขึ้นได้ว่าไอ้ลายเสือสมิงนี่มันสามารถแปลงเป็นคนมาได้นั่นก็แสดงว่ามันอาจจะฆ่าเหยื่อของมันไปแล้วหรือไม่ก็อาจจะจดจำใบหน้าของคนที่มันเคยเห็นมาก่อนแกจึงเดินดิ่งเข้าไปยังบริเวณที่แกได้ยินเสียงพรานผู้นั้นออกไปไม่ไกลมากนักก็พบร่างของพรานแปลกหน้าที่นอนตายอยู่ใต้นั่งห้างของตนเองลุงเที่ยงแกเดาไม่ถูกว่าพรานผู้นี้ลงมาตายใต้นั่งห้างของตนเองได้ยังไงทั้งที่ก็รอดตายมาได้ทั้งคืนแถมว่าตามร่างกายแม้จะถูกคมเขี้ยวของเสือกัดฉีกจนเป็นแผลเวอะหวะแต่กลับไม่มีร่องรอยถูกกินนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันถูกแกยิงจนหนีย้อนกลับมาทางนี้ก่อนที่จะฆ่าพรานแปลกหน้านี้ตายก็คงจะจดจำใบหน้าของแกมาหลอกล่อพรานผู้นี้ให้ลงมาจากนั่งห้างจนถูกฆ่าตายในที่สุดที่มันไม่ยอมกินเหยื่อก็คงจะแค้นที่ถูกกระสุนปืนของลุงเที่ยงยิงจนเจ็บก็เลยย้อนกลับไปหาแกด้วยร่างของพรานที่กลายเป็นเหยื่อให้กับมันแต่สุดท้ายมันก็ถูกลุงเที่ยงฆ่าตายไปจนได้รอดตายในครั้งนี้แกก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกแล้วทั้งเสือทั้งพรานแปลกหน้านั่นพาร่างของตนเองที่เหนื่อยล้ากลับไปถึงหมู่บ้านได้อย่างปลอดภัยก็พอเมื่อบอกข่าวเรื่องราวให้กับชาวบ้านเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้ชาวบ้านจัดการกันเอาเองกับร่างของพรานแปลกหน้าผู้นั้นและร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นแกไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับมันอีกเลยปล่อยให้ชาวบ้านถลกเอาหนังของมันกลับมาได้ข่าวว่าหัวหน้าหมู่บ้านนำไปถวายให้กับพระซึ่งอยู่ที่วัดตีนเขาโน่นท่านคงจะนำเอาไปทำเป็นเครื่องรางของขลังแต่แกก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกยังคงเข้าป่าล่าสัตว์หาเลี้ยงชีพต่อไปลืมเรื่องเล่าที่ไปพบเจอกับเสือสมิงในครั้งนั้นไปจนหมดสิ้นจนได้มาเล่าให้กับลูกหลานได้ฟังเมื่อครั้งที่แกเกษียณจากอาชีพของการเป็นพรานมาแล้ว